เอาละครับ สวัสดีครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้ไม่ง่ายนะครับผมใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนของเราแล้วนะครับ กับคนไทยเชื้อสายจีนวันนี้นายแทนก็เลยจะมาทำเป็ดพะโล้ครับสำหรับคนที่อยากได้วิธีทำในการทำเป็ดพะโล้เองนะครับผมแต่ทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยผมมีอะไหล่เป็ดนะฮะก็คือน่องเป็ดปีกเป็ดนะฮะก็จะทำทั้ง2อย่างก็คือทั้งเป็ดพะโล้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นะครับก็จะมีวิธีการทำ2อย่างนะครับ2ขั้นตอนระหว่างทำเป็ดพะโล้แล้วก็ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวทีนี้ครับมันมีความยากซ่อนอยู่แน่นอนนะฮะงานนี้งานละเอียดเพราะฉะนั้นเราไปทำด้วยกันดีกว่าครับผมสนุกแน่ครับงานนี้เอาละครับก่อนอื่นการจะทำเป็ดพะโล้ก็ต้องมาทำความสะอาดเป็ดก่อนนะครับเป็ดที่ได้มาเนี่ยครับตัวประมาณ2โลกว่านะฮะทีนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับโดยการล้างเกลืออันดับแรกก็คือปากเป็ดจัดไปกรอกเกลือลงไปเลยครับแล้วทีนี้ก็ในท้องเป็ดเนี่ยครับเกลือลงไปเลยล้าง ไม่ต้องกลัวเค็มนะครับ แล้วทีนี้ก็บนตัวเป็ด เกลือเม็ดนี่แหละครับ ล้างเยอะๆเลยครับ ในลำตัวเป็ดด้วยนะครับล้วงเข้าไปเลย โอ้แม่เป็ดเป็ดน้อยของพี่ ตรุษจีนทีนี้เธอก็ซวยอะนะ <laughs> ล้างแบบจัดเต็มเลยนะครับล้างเกลือเลยนะฮะ งานละเอียดหน่อยนะครับเป็ดตัวใหญ่ ทีนี้ก็เปิดน้ำครับผม ถ้าเจอพวกขนอ่อนอะไรพวกนี้ครับเอาออกไปด้วยเลย เอาละครับเมื่อเราล้างเกลือกับเจ้าเป็ดน้อยของเราทีนี้ก็ผมจะทำการล้างน้ำสารส้มนะครับสักนิดนึงนะฮะสารส้มนี่ช่วยได้ครับในการล้างความคาวนะเนี่ยครับหนังเป็ดฝืดๆแล้วเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่มีก็ใช้แค่เกลือก็ได้ครับ เนี่ยครับผิวหนังก็จะฝืดๆนะครับแม่เป็ดน้อยของเรา <laughs> เอาแล้วเมื่อเราล้างเป็ดกับน้ำสารส้มไปแล้วนะครับก็พยายามวางไว้ตะกร้านี่คือเอาน้ำจากตัวเป็ดออกให้เยอะที่สุดนะครับผมเอาละครับเมื่อเป็ดของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะครับผึ่งพอได้แห้งๆแล้วทีนี้ก็ทำการข่านะครับข่าแก่ยัดไปในท้องครับเป็นการดับกลิ่นสาบของเป็ดนะฮะดับได้ชะงัดตั้งแหละแล้วก็ตามด้วยผงพะโล้ครับผม ผงพะโล้ลงไป ในการทาก่อนเลย เอาละครับทีนี้ขั้นตอนการทำน้ำพะโล้เป็ดของเราก็เริ่มต้นที่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็นำน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับไปเคี่ยวกับน้ำมันให้เป็นคาราเมลเลยนะครับเดี๋ยวปริมาณเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับตอนนี้ดูวิธีทำด้วยกันนะฮะเอาละครับพอเราผัดเนี่ยครับน้ำตาลปี๊บของเรากับน้ำมันจะเป็นสีเหลืองคาราเมลแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ก็ลงน้ำเปล่าได้เลยครับตอนนี้ระวังหน่อยนะครับผม แล้วทีนี้ครับถ้าเกิดน้ำตาลเป็นผลึกเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับพอปล่อยไปสักพักเนี่ยน้ำตาลก็จะละลายนะครับผมเนี่ยฮะไม่ต้องกังวลนะครับทีนี้พอเราเติมน้ำนะครับเติมน้ำในปริมาณที่คิดว่าท่วมตัวเป็ดนะครับทีนี้ถึงขั้นตอนของการปรุงแล้วนะครับเริ่มต้นที่อันดับแรกก็คือข่านะครับกระเทียม บุหน่อยนะครับเกลือพริกไทยดำส่วนนี้เป็นชวงเจียหรือพริกหอมนะครับ โป๊ยกั๊ก อบเชยหรือชินนามอนนะครับผงพะโล้ ปริมาณทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงไปให้ใต้คลิปนะครับผมซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ ทีนี้ก็รอน้ำเดือดครับผมเอาละครับน้ำพะโล้ของเราเดือดแล้วครับผมโอ้กลิ่นหอมมาก ตาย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  หอมมากจริงๆแล้วทีนี้เราก็มาซิมเบิงก่อนเลยครับว่าน้ำพะโล้ของเราเป็นยังไงนะครับ เค็มหวานนิดๆหอมโอเคทีนี้ก็ลงเป็ดได้เลยครับนี่ครับเอาอกลงนะครับ พออกลงทีนี้ก็พลิกตัวมาครับผม นี่แล้วก็ให้น้ำพะโล้นะครับเข้าไปใน ช่องท้องเขาให้เยอะที่สุดนะครับ ให้เต็มเลยนะฮะและทีนี้เนื่องจากผมทำเป็ดพะโล้เนี่ยจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยทีนี้ผมจะมีส่วนประกอบอื่นๆก็คืออะไหล่ของเป็ดก็คือมีน่องนะครับน่องเป็ด <laughs> แล้วก็ปีกเป็ดนะครับทีนี้ผมจะตุ๋นลงรวมไปเลยนะครับเพราะว่าน้ำพะโล้เป็ดของเราเข้มข้นมาก นี่ครบสูตรเลยทั้งปีกเป็ดทั้งน่องเป็ดทั้งตัวเป็ดพะโล้นะครับตอนรับตรุษจีนก็ยังให้สาแก่ใจ <laughs> โอ้โหเต็มกระทะ <laughs> ทีนี้เราจะทำการเคี่ยวแล้วนะครับก็จะเคี่ยวเป็ดไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเป็ดจะสุกประมาณ1ชั่วโมงนะครับผม แต่ทีนี้สิ่งที่จะใส่สุดท้ายก็คือเหล้าจีน ใส่ไปเลย ห้ามใช้เหล้าขาวนะครับ <laughs> ปิดฝา อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามากลับเป็ดกันครับผมเอาละผ่านไป30นาทีทีนี้เราก็มาดูกันครับ โอ้โห เดือดพลุ่งพล่านเชียว แล้วทีนี้เราก็มาทำการกลับตัวเป็ดนะครับผม ว้าวสวยงามตามท้องเรื่องโหอะไรเป็ดเพียบอะ <laughs> จัดหนักจัดเต็มอะตรุษจีนเนี่ยและทีนี้ก็ทำการต้มต่อนะครับอีกครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีเลยครับผม เอาละครับเมื่อครบ1ชั่วโมงทีนี้เรามาดูกันสิครับผมเสร็จแล้ว ดูเป็ดของเราหน่อยสิว้าว ตุ๋นเปื่อยได้ดังใจครับสังเกตถ้าเกิดว่ามีตรงข้อตรงขาเนี่ยครับร่อนๆอย่างเงี้ย ถือว่าสุกได้ที่แล้วครับผมและอะไรเป็ดชิ้นอื่นๆนะครับก็สวยได้ที่ละหอมมากจริงๆว้าว perfect โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวตักใส่จานนะครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเป็ดพะโล้ของเรานะครับสำหรับการไหว้เจ้านะครับผมและที่เหลือเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม เอาละครับนี่ก็คือส่วนประกอบที่จะต้องทำน้ำซุปครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับก็เริ่มต้นที่ของบางอย่างต้องห่อผ้านะครับเริ่มต้นที่กระเทียมนะครับ แล้วก็ พริกไทยดำ พริกหอมหรือชวงเจียนะครับ แล้วก็โป๊ยกั๊ก อบเชย cinnamon ของทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมส่วนประกอบผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะนี่ข่าแก่นะครับ แล้วส่วนประกอบที่เหลือนะครับก็คือเกลือซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วดำหวานน้ำตาลทรายกรวดน้ำตาลกรวดไม่ใช่น้ำตาลทรายกรวดรากผักชีประมาณสัก8รากนะครับแล้วก็ใบเตยนะครับและความพิเศษสุดก็คือนี่ลำไยอบแห้งนะครับผมใส่เพื่อน้ำซุปที่อร่อยแล้วก็มีคุณค่านะครับป่าทำน้ำซุปกันดีกว่าเอาละน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยครับใช้กระดูกไก่นะครับ หรือว่าจะใช้กระดูกเป็ดก็ได้นะแต่ว่ากระดูกไก่จะหาได้ง่ายกว่า2โครงจัดไป ใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับแล้วก็ตามด้วยเกลือ น้ำตาลกรวด ใบเตย แล้วก็เครื่องเทศที่เราห่อผ้าไว้ครับผมรากผักชีอยู่ในนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยลำไยอบแห้ง ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แต่งสีและความหอมหวานด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ ซอสหอยนางรมนะจ๊ะเพื่อความนวลเนียนในน้ำซุปนะครับผมโอเค แล้วทีนี้ก็รอเดือดครับตุ๋นเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมเอาละครับผ่านไป1ชั่วโมงแล้วครับผมในการต้มน้ำซุปของผมนะครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาดูกันสิโอ้โห กลิ่นหอมมาก โครงไก่เปื่อยได้ที่แล้วเครื่องที่อยู่ในห่อก็โอเค และที่สำคัญคือ น้ำซุปสีสวยมากจริงๆว้าว perfect แต่ทีนี้ก็ต้องมาซิมเบิงสักหน่อยแน่ ว่าน้ำซุปของเราเป็นยังไง มีความหอม มีความเค็มหวานปลาแรมปลาแรม ความเค็มนำความหวานนะครับ ทีนี้จะเคี่ยวต่ออีก1ชั่วโมงนะครับแต่ผมก็จะเติมหัวเชื้อของน้ำพะโล้ที่เราพะโล้เป็ดไว้เลยครับผม ใส่ไปส่วนหนึ่งประมาณสัก 4-5 กระบวยเพิ่มกลิ่นหอมและเพิ่มความนัวให้กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ นี่โอเคแล้วเคี่ยวต่อ1ชั่วโมงครับผม พอผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้วทีนี้เราก็มาดูซิน้ำซุปของเราหอมได้ที่หรือยังโอ้โหสีสวยมากจริงๆสุดติ่งกระดิ่งแมว ในขณะนี้ถ้าเกิดว่ามันมีมันลอยๆแบบนี้นะครับผม ก็ตักออกบ้างนะครับไขมันเป็ดนะฮะไขมันเป็ดไขมันต่างๆเนี่ยครับไขมันไก่น้ำซุปของเราจะได้กินแล้วไม่เลี่ยนโอ้เรียบร้อยแล้วซิมเบิงจักหน่อย ความหอมความหวานความกลมกล่อมความนัว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินครับผม เสร็จแล้วครับผม กับเมนูนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะแล้วก็เป็ดพะโล้นะครับผม วันนี้จัดเส้นหมี่ กว่าจะได้กิน ตุ๋นนานมาก โอเค วิลืมพริกไทยนี่ก็โรยพริกไทยหน่อยนะครับผม ละความเค็มได้ความหอมได้และความเผ็ดเนี่ยต้องน้ำพริกครับน้ำพริกผัดกับน้ำมันเจียวกระเทียมนะครับทำเหมือนก๋วยจั๊บยวนอ่ะเข้ากันได้ดีแล้วก็น้ำส้มพริกดอง ชอบรสเผ็ดเปรี้ยว <laughs> แล้วคลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งใจจะทำให้ดูแบบละเอียดละเอียดเผื่อจะมีประโยชน์กันหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นการ จะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรือว่าจะทำเป็ดพะโล้นะครับผมงานเป็ดเป็นงานละเอียดจริงนะ <laughs> อ๋อส่วนนี้เป็นเกาเหลาก็ต้องเติมนิดนึง เกาเหลาอะไรเป็ด บางๆบางๆเอาละหูแดงเถือกเลย ได้ดังใจ คอเผ็ด เลือดเลือดเลือด น้ำซุปมีความหอมมีความเค็มอยู่แล้วนิดๆนะครับแต่ถ้าหากใครอยากจะกินได้เค็มกว่านั้นก็เติมน้ำปลาเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเราชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงแต่ผมไม่ชอบหวานก็ไม่ใส่น้ำตาล เนื้อเป็ดนุ่มมาก หั่นชิ้นเบ้อเริ่มเลย <laughs> ทำเอง เมนูนี้สามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต่วิธีทำอาจจะมีหลายสูตรอยากให้ค้นคว้าหลายๆสูตรมารวมกันครับบางที่เขาก็จะมีการใช้อ้อยสดนะครับไปเผาไฟแล้วก็มาใส่รองก้นหม้อก๋วยเตี๋ยว เพิ่มกลิ่นหอมเพิ่มความหวาน สูตรนี้ครับต้องยอมรับว่าผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านในหนับนะที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อย อันนี้ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะครับเขาก็บอกหมดแหละ โอ้สดชื่น แต่รสชาติต่างๆเราก็ควรปรับให้เข้ากับตัวเรานะ ต้องขอบคุณทางรายการด้วยนะครับ <laughs> ตับชอบกินตับ ไส้เป็ดนะครับมีวิธีการล้างให้แล้วนะครับก็ขูดแค่ไขมันออก แล้วก็ลวกในน้ำก๋วยเตี๋ยว สักแป๊บเดียวส่วนเรื่องเส้นใครชอบเส้นอะไรก็จัดเลยนะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้นวุ้นเส้น นี่กลืนจะกินกลืนจะได้มีกลืน กลัวมันกระเด็นเข้าตา <laughs> สู้หนัก ชื่นใจมากนี่กลืน <laughs> กินล่อหน้าล่อตา <laughs> แดงเถือกเลย เนื้อเป็ดเนี่ยมีความนุ่มนะมีความหนึบนะครับโอ้โหสุดยอด โอ้เหงื่อเริ่มมาแล้ว เผ็ดอะ โอ้โหทำกินเองต้องเอาให้หายอยากเลยใช้เวลานานมาก เอาละครับวันนี้กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้ไม่ง่ายนะต้องยอมรับนะครับเป็นเมนูที่ทำ2ขั้นตอน เพราะเราจะทำทั้งเป็ดพะโล้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเพราะฉะนั้นมันอาจจะยาวนานหน่อย หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแต่ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ลองนำไปใช้ไปฝึกแล้วก็ไปลองปรุงดูนะฮะปรุงให้ถูกใจเรารับรองอร่อยชัวร์ งั้นสำหรับวันนี้นายแทนต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวลุยต่อแน่นอนครับผมจะเจอกันเมนูหน้ากับนายแทนนะครับวันนี้สวัสดีครับ ไส้เป็ดไส้เป็ด เครื่องในเป็ด ตับเป็ดตับเป็ด กินกลืนจะได้มีกลืน <laughs> ฟิน